อากาศไม่ดีลมแรงทั้งวันเลย เจอผึ้ง3รังแล้วครับ แต่2รังเอาไม่ได้ครับผมลมแรงมันอยู่คอนเล็กไม่ไหวครับผม ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผม เจอแล้วครับรังแรก วันที่6ครับผม6 สิงหา โอ้กว่าจะเจอแต่ละรังเจอแล้วครับอีกรังหนึ่งอยู่ข้างนั่นแต่ว่ามีคนอยู่ใกล้ ก็เลยเดี๋ยวขี่เข้าไปดู ผมว่าไม่แก่ก็อ่อนครับไม่ไหวครับ เดี๋ยวดูผึ้งกันเลยครับผม ครับเพื่อนๆ นี่ครับ ลมมาก็ไม่ไหวครับผมเพื่อนๆ ไปทางแก่มากตรงนี้ โอเคครับผมไปทำครบเจอกันข้างบนเลยครับ ครับเพื่อนๆขึ้นมาแล้วครับผม รังใหญ่อยู่ครับ ถอดกลางไปแล้วครับผม แต่น้ำพอมีครับผม เดี๋ยวตั้งกล้องครับผม ลมแรงครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆให้พอเห็นอยู่ ได้แค่นี้ครับผม ลมแรงครับเพื่อนๆลมแรงมากครับ แล้วไปต่อก็ไม่ได้ครับ ครับเพื่อนๆลมแรงเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน ไม่อยากเปียกตัวครับ เริ่มบุแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวรีบตัดครับผม เตรียมของรีบตัดเลย น้ำไม่ โตครับเพื่อนๆพวกเกสรดอกเค็ง วางไว้ก่อนครับ ที่วางไว้ก่อน น้ำไม่สมรังครับ ไฟไม่ถึงครับเพื่อนๆติด ไอ้นี่ ติดกิ่งนี้ก็ผมกิ่งใหญ่เลย ถ้าไปอีกก็เลย ต้องถีบสองฝั่งอย่างนี้ครับ แล้วก็ปัดเอา โอ้ พอได้อยู่เพื่อน แม่ก็ออกก่อนครับ คนเกสรหน่อย เริ่มเกสรก่อนครับเพื่อน ลมแรงจริงครับผม หลายวันเนี้ย เกสรดอกเค็ง มีคนบ้างครับผมก็มองไม่เห็น ดีครับเก็บ ยอดลมเลยครับ โอ้ลมมาเฉพาะปี เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อนครับผมเพื่อน ท้ายก่อน ก็อยู่จนสอดกลางแล้วเสียดาย ว่าแล้วยังไงก็ต้องแก่ ผมไม่แก่มากเพื่อน ถอดกลางแล้วกัน เดี๋ยวใส่ถุงครับ โอ้ลมน่ากลัวมากเลย ทุบก็หมดเร็วครับเพื่อนๆวันนี้ หย่อนครับผม โอ้ลม เดี๋ยวครับเพื่อน เก็บเกสรก่อน ลืมเกสร ไปครับเพื่อนขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ ครับเพื่อนๆลมแรงๆดับพบต่อไปให้สนิทครับ จุ่มน้ำเลยครับมีน้ำ สบายใจครับผมไปครับ เดี๋ยวไปสนุกข้างนอกครับผม ครับเพื่อนๆน้ำได้อยู่ครับ ไม่โตรังใหญ่แต่สร้างน้ำไม่สมรังครับผมโซนนี้ สวยอยู่ครับ พอได้อยู่ ตัวอ่อนขอครับผม ถอดกลางไปตั้งเยอะเลยเสียดายมากเลย โอเคครับ ไปครับผมขอบคุณทุกท่านครับผม ที่เข้ามารับชมครับ ผจญภัยคนเดียวครับผมวันนี้ ออก มั่วเลยครับผมท้องฟ้าดูครับผมเพื่อนๆอากาศไม่ดีลมแรงทั้งวันเลย เจอผึ้ง3รังแล้วครับ แต่2รังเอาไม่ได้ครับผมลมแรงมันอยู่คอนเล็กไม่ไหวครับผม เอาไว้วันหลังที่ว่า ไม่มีลมไปมาจัดถ้าไม่หายก่อน แต่รังไม่ค่อยโตหรอกครับเล็กกว่ารังนี้อยู่ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับไปต่อครับผม